วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาเสบียงไว้ทำอาหารให้ลูกกับสามีกินชื่อลูกกับสามีมาอ้างอีกแล้ว
เอาชื่อ
ปกติส่วนมากเลยจะไปซื้อที่ตลาดนะคะ แต่ก็มีบ้างที่เราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอ่านี่นะคะ
อา
เห็นปลานิลก็แบบอยากกินเมนูปลานิลขึ้นมา
แล้ว
ก็เลยหยิบไปหนึ่งตัวเขาแล่เอาก้างออกให้นะคะพอมาถึงก็มาดูผักเก็บผักเลยค่ะสาระแหน่คืองามมากนะคะ
ให้ คะ ค่ะ
ตอนแรกมีแค่ต้นเดียวนี่คือแพร่ขยายออกมาเยอะเลยแล้วก็จะเก็บเอาผักกาดเขียวน้อยไปกินกับด้วยอ่ะตัดโหระพาไปสักหน่อยเพราะว่าวันนี้อ่ะแว่นจะมาทำก้อยปลานิลค่ะทุกคนอยากกินก็ทำกินเลยค่ะ
อัน แล้ว เพราะ อยาก
บางทีหาซื้อก็ไม่มี ใส่ผักแพรวด้วยนะคะ
ใส่
เก็บมาได้นิดนึงมีอยู่สองกระจุกน้อยๆพอค่ะ
ปลูก
พอปลูกเยอะมันก็แบบเหลือแว่นก็เลยปลูกแค่พอกินก็พอแล้ว
กิน
เพราะว่าบางทีอะไรที่มันเยอะไปก็ไม่ดีค่ะตอนนี้ต้นผักชีก็หมดแล้วนะคะ
ค่ะ
สงสัยจะได้ปลูกเพิ่มแล้วยังดีที่มีเหลืออยู่อีกต้นนึงแบบรอบที่แล้วอ่ะมันขึ้นมาแล้วแล้วมันก็ตาย
ก็ คือแบบ
เพราะว่าแดดแรงจัดแล้วมันก็แบบสงสัยแดดจะเผาจนตาย อันนี้มะเขือก็กำลังเป็นลูกเลยค่ะผักแล้วแล้วก็เตรียมขึ้นบ้านเลยค่ะ
ตายอ่ะ เก็บ
นี่ค่ะได้ผักมาเยอะแยะเลยเห็นสวนเล็กๆ
เห็น
แค่นี้แต่ว่ามีหลายอย่างนะคะ ปลูกไว้ก็ดีกว่าไม่ปลูกเนาะ แล้วก็แก้เวลาฉุกเฉินด้วยบางทีอะเราขี้เกียจออกไปซื้อ
แล้ว บางที
หรือไปซื้ออะบางทีมันก็ไม่มีอะไรแบบเนี้ยอ่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ
อะไร
นี่ค่ะปลาก็จะแล่มาให้แบบนี้เลยคือดีมาก แล้วแว่นก็จะนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แต่ก็ระวังหั่นเอาก้างมาด้วยนะคะ ทุกคนไม่เอาก้างนะคะ เอาแค่เนื้อ เนื้อคือเด้งดึงเด้งดึงดีมากอะจริงๆ อยากจะกินลวกจิ้มด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้กินแค่ก้อยก็พอแล้ว ส่วนหัวมันนะคะ เราก็จะเอาไว้ทำต้มส้มหน้านะคะ
วัน
วันนี้ไม่ทำแล้วค่ะทำแค่ก้อยก็พอแล้ว เออเอาจริง ๆ แว่นก็ลืมสูตรแล้วนะคะ ว่าจะโทรไปถามพ่อ โทรไปพ่อก็ไม่รับสาย ก็เลยอ่ะทำเท่าที่จำได้ไปก่อนขั้นตอนแรกก็น่าจะบีบมะนาวลงไปก่อนเพื่อไม่ให้มันคาวก็โคนโคนให้มันเข้ากับมะนาว
สาย ก่อน แล้ว
จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็มาเตรียมเครื่องเคียงไว้เลย นั่นก็คือหั่นต้นหอมอะไรต่างๆ
ค่ะ
ผักชีใบอะไรอ่ะผักแพรวผักชีใบเลื่อย
ใบ
แล้วก็พริกนะคะ ใส่ได้ตามใจเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไปหาข้าวคั่วนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเลยต้องมาคั่วสดๆแบบนี้เลยร้อนก็ร้อนก็วุ่นวายนิดนึงนะคะ
ก็ แล้ว
เมนูนี้หลายอย่างหลายขั้นตอนส่วนนี้ก็เป็นพริกแห้งนะคะ
ส่วน
ที่คุณสามีคั่วไว้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยนะคะ
อัน
ก็ใส่พริกป่นลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะก็จะใส่ชูรสลงไปนิดนึงนะคะอ่าปลาร้านี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะน้ำปลาร้าชอวันดีนี่ก็แกะขวดใหม่อีกแล้วค่ะแบบกินได้กินดี
ค่ะ แล้ว น้ำ คือ
น้ำปลาร้าก็หอม ใครจะว่าเหม็นก็ช่างเถอะ กินมาตั้งแต่เด็กๆอะโตมาด้วยน้ำปลาร้านี่แหละอ่ะทุกคนจากนั้นแว่นก็จะมาโคนให้มันเข้ากันนะคะ แต่รู้สึกว่าเนื้อของมันจะยุ่ยๆนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรขั้นตอนต่อไปก็นำไปคั่วเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะคั่วเฉยๆนี่แหละ แล้วแว่นคั่วไปคั่วมามันก็รู้สึกว่าแบบมันแห้งๆ แว่นก็เลยเติมน้ำลงไปนิดนึง ก็คนไปคนมาค่ะทุกคนรู้สึกว่ามันจะเละแล้วตอนนี้รู้สึกคิดว่าตัวเองทำผิดสูตรยังไงก็ไม่รู้
เนี่ย
แล้วแว่นก็ขอเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึงค่ะนิดนึงจริงๆแล้วก็บีบมะนาวลงไปเพิ่มอ่ะจากนั้นก็คนต่อไปค่ะแว่นชอบแบบสุกๆอ่ะคิดว่ามันสุกแล้วก็ใส่พวกหอมที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกรอบแล้วก็ยกลงเลยค่ะตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นก้อยปลาแล้วค่ะรู้สึกว่ามันเป็นลาบปลาเพราะว่ามันไม่เป็นชิ้นแล้วค่ะมันเป็นแบบผสมกันไปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะเมนูนี้ก็ไม่ใช่ก้อยปลาแล้วนะคะเมนูนี้คือลาบปลานิลถึงหน้าตาจะแบบแปลกๆนะคะแต่ว่าบอกเลยว่ารสชาติอร่อยค่ะแล้วก็มีผักสลัดกับแล้วก็ผักกระโดนด้วยนะคะแฟนก็ห่อใส่ผักสลัดแล้วก็กินแบบนี้เลยก็บอกแฟนว่าระวังพริกด้วยนะคะหั่นพริกลงไปด้วยอ่ะเดี๋ยวแว่นขอทำมั่งแว่นก็จะห่อใส่ใบผักกาดเขียวน้อยนะคะแล้วก็ใส่ผักสะระแหน่ลงไปด้วยอื้อหือแซ่บมากค่ะ
ค่ะ หนึ่ง ปลา ค่ะ ค่ะ แต่ ค่ะ โอ้